สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้ EP 3ค่ายรามสูร ลงอุโมงค์สายฟ้านะทุกคน
เฮ้ยรอผมด้วย
อุโมงค์สายฟ้า
คนอื่นเขาจะมาแล้ว
มาเร็วๆใครอ่ะ
มืดมาก
อย่าใช้แรงเยอะเดินเรื่อยๆเร็วๆมันไกลอยู่
ไกลอีกไกลอีก ไปพร้อมกัน ครูไปข้างหน้าแล้ว
โอ๊ยพอแล้วถ่ายนะ ไปแล้วมันจะเจ็บ
เดิน นะ สะดุดก้อนหิน
อีกไกลไหมสุดตรงนู้นนู่นเดินอีกไกลเร็วๆเดิน ไปเร็วไปก่อนนะ
เชือกรองเท้า เชือกรองเท้ามันใหญ่จังอ่ะ กว่าเขาไปเลยมันอยู่นู่น
เฮ้ยเลือด
อย่าพูดเยอะแก้วเดี๋ยวออกซิเจนหมด ถ้าออกซิเจนหมดกลับไม่ทันตายเลยนะ
ไม่มี เดี๋ยวออกไปค่อยล้างแผลแล้วกัน อยากเห็นพวกเนี้ยมันทำฉัน
เฮ้ยตรงนี้มืด
ไปเดิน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 ตั้งใจเดินตั้งสมาธิเดิน มันก็จะเป็นตามอายุไงใช่ไหม พออายุมันเยอะแล้วเสร็จแล้วมันก็จะกันความชื้นได้ลำบากไง
กลัวมันถล่ม
ยังหรอกมาแล้วค่ะมาแล้ว ตาดีๆดูดีๆมันจะสะดุด ต้องดูระมัดระวัง
ไปบุญเลยอย่าไปเกาะเขาถ้าเราจะขึ้นไปขึ้นเราขึ้นไปเดี่ยวไปเลย
ถึงแล้ว
อย่ายืนออกันลูกรีบขึ้นรีบไป ถ้ายิ่งคนอยู่เยอะอากาศมันจะไม่พอรีบขึ้นไป อย่าช้า
หายใจเริ่มไม่ออกแล้ว
นึกว่าจะได้เดินยาวกว่านี้ ระวังมันชันนะลูกเนาะ
เลือดออก
ไม่นั่งรถไฟรอด้วย ก้าวรอด้วย
โอเค ไม่มีห้องน้ำเลยเหรอ
ดีนะต้นไม้เยอะจะได้กรองออกซิเจนไว้
เดี๋ยวนี่ไส้
อันนี้ขายเหรอคะ
ดูอะไร
ฉันสะดุดล้มได้ไงก็ไม่รู้
อีกคณะหนึ่ง
ก้าวไป
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ถึงไงตลกสุด ดูด้านบนดิ
โอ้ ด้านบนนี่ลอกหมดแล้วทุกคน
ไปยัง
เนี่ย ไปไหนกันน่ะ
มีมนุษย์เอาตัวไปชนกับกำแพงมาแล้วเลยเป็นแบบนี้แหละ
<laughs> มีคนเอาตัวไปชนกับกำแพงทุกคนมันก็เลยเป็นแบบนี้ เป็นไปได้อย่างไร ได้เวลานั่งพัก
ห้อง 11ขึ้นมายัง ห้อง11ขึ้นมายัง
ล้างแผลแล้ว
เพื่อนห้องธรรมดาเขาไปตามที่
ห้องธรรมดาไปไหน ฟรีไฟ ฟรีไฟขนาดย่อมไม่มีเป็ด
กลัวไหมตะกี้อ่ะ
ไม่น่ากลัวครับน่ากลัวหินมากกว่าครับ หินมันทำให้ผมได้บาดแผล
ปั่นอ่ะ เศร้าใจนะมันไม่มีเป็ดให้ปั่น
เวกัส มันมีบาดแผลไหมก้อนหินมันทำให้ฉันได้บาดแผล
มีไหม
ก้อนหินต้องได้รับผลกรรม
ไม่เว้ย
ที่อะไรล่ะ โอ้ย
อยากก็ไปก็น่า โอ้โคตร ครูเข้าไปเลยครับ ดูก่อนได้ไหม
ฮะ
ครูครับ
อะไรวะฮะ
ไปดูตรงนั้นได้ไหม
แต่อย่าไปไกลนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปดูตรงนั้นดีกว่า มีตรงนี้ก็จะเป็นเวทีมั้งนะ ก็จะไป อย่าไปไกลมาก มีสีด้วย
บ้านก่อน เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ตรงนี้
ก็จะประมาณนี้
เริ่มใหม่ตรงนั้นซิมา
ซิกมาเหรอ เล่นรอกันหรือไง ใครฟ้อง ใครฟ้อง นายมาคนเดียวหรือ นายไม่กลัวหรือ
ไม่กลัว
ไปไหม
กลัวที่กับระเบิด
กลัวกลับ ไปกลับกัน เดี๋ยว เพิ่ง7 นาทีที่ผ่านมา ทุกคนไม่ได้ความรู้มากก็ไม่ได้เลย
เจอตัวเหี้ย
ไม่ได้ความรู้น้อยก็ไม่ได้เลย ในครั้งนี้ ก็ไม่รู้มันก็ ถือว่าสนุก แต่ได้บาดแผลมา สะดุดก้อนหิน ก้อนหินโคตรสูงเลยแถวเนี้ย แล้วมีก้อนหินเยอะมาก
แน่แน่บักได้แลน
แต่ที่เล่นอะไรอยู่ก็จะเป็น
นั่ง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 เอาเร็ว
ออกด้วยออกด้วย จะออกเหรอ ก็ได้ออกไปคลิปก่อนแล้วนี่
ออกอีก
โอ้จะออกอีกบ่ ไม่รู้ครูลิฟได้ออกไหม
ออกอะไร
อะไรบอกอะไร
ไม่มีแหละ ไม่รู้สายโดนครูลิฟ
นั่งนั่งนั่งจะล้มเหรอแฮร์รี่
เห็นแต่ครูลิฟชอบ เอ้ย
บอกว่าจะเล่นอยู่ เป็นไงไหม
เอ๊ะพี่เอาของเรา
ไหนมาดูสิ
จริงเหรอกดขายแล้ว ดูไปดู อย่าไปเล่นสั่งให้แล้ว
ซื้อมาเหรอ
ปื้ม
ของปืนหมดแล้วใช่ไหม
สั่งให้สามกล่อง
ลุก ลุก
เป็นแถวก่อนเป็นแถวก่อนเป็นแถวก่อน
ไปเป็นแถว ไป
ผู้หญิงก็เดิน
น้ำไป
แล้วเราฝากถึง
น้องก้าวครับน้องก้าวครับ
อย่าทำหลงหรือไม่ หลง
อาจจะแดดหน่อยนะทุกคน ก็พยายามอะเนาะ
เราอยากไปขอนแก่นน่ะ
ฮะ
สวนสัตว์ขอนแก่น
อยากไปสวนสัตว์ขอนแก่นเหรอ
ใช่แล้ว
เออก็อยากไปอยู่นะ แต่ทุกคนน่าจะเห็นสัตว์พวกนั้นกันแล้วอ่ะ ตัวกินมดคาบิบาเล่อะไรพวกนั้นน่ะ
กินด้วย ไม่เห็นมีเลย เนี่ย
เฮ้ย คน เหล็ก โครงเหล็ก
ทำอ่ะ
ไม่ใช่นั่นไงห้องธรรมดา
อย่าทำตกนะ เป็นลูกไว้เป็นลูกเสื้อหนักแล้วคือลูก ตอนนี้ลูกมีเก้าเลยเอ้ยเก้ามีลูกแล้วนะครับ
โอ้ย
นี่วันนี้ผมจะส่ง
นี่ดอกอัญชัน ก็ถือว่าสวยนะทุกคนมีสวนผักอยู่ตรงนี้
ตามเพื่อนไป
กินน้ำแบบสดชื่นมาก
เฮ้ย
ว่า
บีมนิสัยไม่ดีบีมสกัดนะผมอะ
ทำไม ไอ้ห้าสิบแปด
บวบเหลี่ยม
รีบเดิน
บวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม
นี่เก้ามีลูกแล้ว
เรียบแตกจริง
บวบเหลี่ยมเหลี่ยม
ลูกเก้า
ทำไมเขาต้องให้หนู
เอาไป
อันนี้คือลูกเก้า
สูงขาดเลยแล้วก็กลับไปเหมือนเดิม
ต้นกล้วย ใครกล้วย
แล้วก็กลับไปโรบอก
เอาไปลง YouTube
คงจะรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นกล้วยอะ
แล้วเขาจะเดินช้ากันทำไมเนี่ยพี่จะเดินให้ทันแถวหน่อย
แล้วด้านหน้ามันจะเตะฝุ่นกันทำไมวะเนี่ย
ก็เดิน แซงหน้าผมก่อนเลยดิ
ถ้างั้นหลบ
มันเตะฝุ่นกันแบบปะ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 เลย
เออ
เดินไม่ได้ดังใจกู
ด้านหน้า
ตอนนั้นอะ
ข้างหน้าไหนครับ
ตอนนี้เราดูวิดีโอนึง เฮ้ยมันเป็นคนช่วยนะ
มันแซงพวกเราไปแล้ว
สวัสดีเก้าอุ้ย
ยังกลับไปเข้าค่ายรอดอ1 วัน
เธออยากเข้าค่ายรอดอ
ไปวิดพื้น 13 ครั้งดิถึงจะเป็นรอดอได้
อยาก เข้าค่าย1 เดือน เอ้ยอยากเข้าค่าย1 ปี
เข้าไปคนเดียวเถอะ แค่4 วันก็จะไม่ไหวละ
ไม่4 วันก็ไหวละ ทำไมเขาต้องวิ่งกันวะ
มีสวนผักนะทุกคนตรงนี้ ไปนั่งซุ้ม ถ่ายรูปก่อน ครู iPhone 16 Pro Max ก็ตึงเกินครู
ห้องสองเช็คอิน จบแล้วอวสานอันนี้เพื่อนเรานะ เพื่อนเราเขาบอกเขาเป็นเด็กใหม่นะเนี่ย อันนี้เพื่อนเราเด็กใหม่
เด็กใหม่อะไรล่ะ แนะนำช่องเราด้วยดิ
อันนี้ชื่อว่าช่องก้าโดเรมอนแอนดูนะครับ
โอ้ย
<laughs> ช่อง
แก่นนรสิงห์
เอ้ยแก่นนรสิงห์ก้าวโดเรมอนนะครับ คนนี้เขาเป็นผู้ก่อการทหารเลยนะครับ นี่
ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับพื้นที่อีสานเหนือนะครับ ซึ่งทางของเราก็คือที่ฐานของเราก็จะอยู่ทางหน่วยของเรา13/1 นะครับ
พี่อะไรอยู่ชั้นเดียวกันเลย
ก็จะทำการปลูกผัก เป็นผักพระราชทานนะครับ ซึ่งเราจะรับเมล็ดพันธุ์มาจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืช
ถ่ายดิ ถ่ายดิ
จักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
พี่เราอยู่ที่เดียวกัน
หลังจากนั้นที่เรามาเราก็จะทำการ เพาะต้นกล้า
แป๊บเดียว
ทีนี้เข้าร่องลูก แล้วเรียนมีสามร่องเข้าร่อง
วันนี้มา จับไม้เลย
ยืนเข้าร่องข้างๆพี่ฟังพี่
พี่ให้บอก
เ
วิธีการทำนะ
ดี๋ยวเราจะทำกัน
ต้องเอาอันใหญ่
อย่าจ่อลึกหลาย
ครับอันดับแรกคือเราต้อง
พยายามอยาก
ไม้เนี่ย
ลิงดังดูดิ
ต้นกล้า เอารากประมาณไว้อยู่ที่ปากหลุมแล้วก็เอาไม้ทิ่มลงไป
สองฝั่งนู้น
ให้มันตั้งขึ้นลองกระดำได้
โอ้ทำรอดอยู่นะ ง่ายอยู่ ไม่ได้ยากอะไรมาก ใบบุญทำไมปากแตกอ่ะ ปากไม่เลือดนั่นอ่ะ
เหตุผลง่ายๆของมันก็คือมัน
10 โมงเหรอ 10:25ทำรอดอยู่ โอ้ย ต้นก็ใหญ่ เลี้ยงมากี่ปีมันก็ไม่รู้
แม่ไปจิ้มปลูกต้นไม้เหมือนลูกคนละต้นน่ะ เร็ว คนละต้นนะลูกนะ เอาภาพบันทึกนะใครไม่ปลูกนี่ครูจะ
ไม่ได้จับ รู้จักแค่นี้เอง
โอเค ทำได้ ป๊อปปี้ ว้าว ไปไหนต่อ ผมไม่รู้
ขั้นแข็ง จับไปโยนเป็นให้อาหารปลาได้ไหม
ไม่
ทำไมปลาจะได้ตัวโต ตัวโตเท่า ใบบุญเนี่ย
โอ้โห
กินทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
เด็กๆเดินดูได้ห้ามหยิบจับเดินดูได้ถ่ายรูปได้
มา เดินดูได้นะทุกคนเดี๋ยวเรา
ฝั่งนี้ค่อยจะมาจืดฝั่งนี้ค่อยมาจืด
จะพามาทัวร์กันนะว่ามันมีผักอะไรบ้างไม่รู้จัก <coughs> หรอกว่ามันมีผักอะไรบ้าง
จานบินเหรอ
จะเข้าไป นี่ก็น่าจะเป็นผักที่เราปลูกกันเมื่อกี้นะปาด น่าจะใช่อะ และนี้ก็น่าจะต้นมะละกอนะเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่เนี่ย
บัฟฟาโล
บัฟฟาโลอะไรล่ะมันไม่มีต้นบัฟฟาโล
Mango
มังโก้มันไม่ได้ไปแบบนี้
บัฟฟาโล
ทุกคนรู้จักต้นบัฟฟาโลไหมมันคือต้นอะไรอ่ะ
คือมึงไง เก้ากล้วย
ฮะ
กล้วย กล้วยกล้วย
โหกล้าเหยียบน้ำได้ไงวะน้ำเน่า หรือเปล่า
อุ้ย
น้ำน่าอร่อยจังอะ
อุ้ยพูดคำหยาบระหว่างทำคลิปนิสัยไม่ดี
คือว่าอะไร น้ำมันทำไม น้ำมันเป็นแบบนั้นอ่ะทำไมเขียวๆอ่ะ
กล้าเหยียบได้ไงวะน้ำหนู
เดี๋ยวเรากลับทางนี้ น้ำมันน่ากลัวมาก
อันไหนน่ากลัว มันตรงไหนน่ากลัว
ผมไม่กล้าเหยียบอ่ะ
เหยียบอะไร
อ๋อไม่
ผมกลัวตะไคร่น้ำ
โอ้
มันไม่ลื่นหรอกครับ แต่ว่ามันจะแฉะหน่อย
อ่ะเดิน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 ถ่ายรูปได้
แอบถ่ายไอ้สองตัวนั้น สองตัวนี้เป็นคนรักคาบิบาร่ากัน
ทำด้วย
จะเอาคาบิบาร่ามาเพาะปลูกเหรอ
เชื่อคราวนี้เรา
<laughs> มันใช่เหรอคิม เออแต่มันก็ได้แหละ มาเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้
เก็บหลักฐาน
น้ำน่ากลัวมากเลย ตะไคร่น้ำน่ากลัว เฮ้ยมีแต่ สวยจังเลยอ่ะ
เจอจักรแตน มีต้นไม้เจอจักรแตน
อย่าพึ่งเวกัสฉันทำคลิปอยู่ นี่ก็จะเป็นเพื่อนรักเราอีกคนนึงนะ
หน้าแตกเลยตะกี้นี่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ดาวกระจายแน่เลย
วิญญาณ
ที่เราจะปลูกในสวนดอกไม้อ่ะ
อ๋อ
หรือดาวเรืองไม่แน่ใจ ดาวเรืองก็จะเป็นแบบนี้ดาวกระจาย
คุณครู
ดาวกระจายมันจะเป็น
ดาวกระจาย
ยายไหน ใช่ดาวเรืองเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
แน่ใจว่าดาวกระจายดาวเรืองใบมันจะเล็กกว่านี้
เหรอ
โอเค งั้นโอเคแล้ว ก็เธอไปซื้อส้มตำแถวนี้ได้ไหมพี่วานหน่อย
น่าจะดาวกระจายหรือดาวเรืองนี่แหละทุกคนครูบอก
เอาแค่ครูอ่ะสาม
แต่เราก็ไม่รู้นะ อันไหน
เราอย่าง
เห็นใบกระเพราเนี่ย
สาม ทีละ3-4ครกประมาณนี้ ได้ไหม
ก็ให้ชมไป
เดี๋ยวโก้มาเอาตังค์
ว่า
เดี๋ยววนมาอีกที ไปซื้อก่อนแล้วเอาส้มตำลาวแล้วก็ส้มตำ ใครจะกิน
นี่ไงดินที่เขาผสมไง
ตำทะเลเหรอ
ครับ
อันนี้ผสมอะไรบ้างคะ
มี ดินปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก
ดินปุ๋ยหมัก
แกบดำแล้วก็ขุยมะพร้าว
ทีนี่หนี
ดินที่ผสม เจเจเหรอ เฮ้ยจำได้เฉย
ลุงมันภาพสวย
เวกัสเหรอ เขาทำอะไรกันตรงนั้นควันเยอะจัง ไร
เนี่ย
ฮะ
อันนี้เพื่อนเราเขาเป็นเด็กใหม่นะครับ
เด็กใหม่อะไรเข้ามานานแล้ว
เตะบอล ฮอต ฮอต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 
เข้ามาตั้งแต่อนุบาล2แล้ว
ใหม่เนี่ยเพิ่งเข้าช่องเขาครั้งแรกเนี่ย
อ๋อเข้าช่วงนายครั้งแรกแต่นายเข้า ห้อง
เฮ้ยงู
งู งู ว้าวงู
จ้า
ครูขอกรงหน่อยครู
ไม่ใช่ค่ะเขาอยู่กรงเขาก็ออกได้ค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
งูอยากเลี้ยงอ่ะ
ขอถ่ายหน่อย
นี่งู ทุกคนเห็นไหม
ชอบไหม
คนตื่นกัน
เฮ้ยครูรู้จักด้วย
อย่าไปใกล้ค่ะเขาเริ่มกระหนกแล้ว ออกมาไอ้หนูไอ้หนูออกมา ลงไปหาเธอเราเนี่ย
แฮปปี้
ไปก่อน
งูนะเว้ย
พาน้องไป
ครูครับงูอะไรเหรอครับ
ไหนงู
เนี่ย
พี่ครับงูอะไรเหรอครับอย่าไปชี้ครับเขาเห็นหน้าหนูแล้วครับ
นั่นน่ะ
<laughs> อย่ามาครับถอยครับ
มีงูด้วย
ด้วย เด็กใหม่คือก้าวนะครับ
เดี๋ยวตอนถ่ายคลิปจะลงภาพให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ
อันนี้เด็กใหม่คือก้าวเด็กใหม่น้อยเหรอ
ฮะ ไหนงู
นั่นครับ งูอะไรเหรอครับ
ไหน
นั่นน่ะ บนต้นไม้อะครับ
ที่มันพาดหางอยู่นี่นะ
ครับ
เอาถอยหนีอย่าไปใกล้
พี่ผมอยากเลี้ยงเลย
ตาดีแท้สุดนี่
ฝันผมคือเลี้ยงงู เจองูทุกคนอาจจะเห็นนะ งั้นขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจะไปถ่าย